บรรยากาศน้ำเส้าลมเย็นเย็นสองไอ้น้องกำลังทำความสะอาดบ้านสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุข,ขสุขคน พากันทำความสะอาดพี่น้องมาเบ้านี่นันแลจะมากีันนี่ไออ้นมาเนานให้เนาะตันแรงเิมาทำความสะอาดให้พ่นพี่น้องถูบ้านถูยงให้เอ้ยทางน้องปัดระเบิดทางน้องมาถักทายน้องนอนก่อนน้องอนน้องนล นอนเอ้ยสวัสดีลูกปากลูนอนไอ้ได้อ้าวก้วมาสวัสดีลูกปากลูกสวัสดีสวัสดีลูกปาครับผมอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกันลูกไปเลยพีน้องไปละ <c oughs> น้องสาวก็ชิมเมื่อวันน,นี้พี่น้องในเพิ่นแล้วเวียระย่างก็ชิมให้เพิ่นกับขอฝากช่องน้องสาวด้เพื่อนังเด้เอนะพักช่องจ้าละฝากเด้อจ้าสองนององ้นองคอนสาวัสดีสาวน้องคอนสวัสดีสามด้เพื่อนังเด้อน้องสาวคำบอกก้งน้องสาวหลาแลากย, <c oughs> ยก็น้องสาวเดียวอ่ะซอยกันอ้าวอโน่นก็ชิม,มาซอยไป,ปหนุกปัดเลยบนทางนอกเลย ปัดบอลลูกก้อนบอลลูกชิคานปัดแล้วก็โอ้ปัดแล้วบ่ปัดกระดาษชิพ่ากันทูพี่น้องเาวในการน้องนัดมาหดพักคนย่างให้วน,นอนปัดถึงใจพี่ขนาดบุรีเพื่อนตีให้บุรีเพื่อนตีปัดขนาดงนี้วะโอปัดแล้วได้พี่น้องได้ทางปัดบอนลน้องชิคานเถอะก่อน ลงผ<ๆ>ัดใบไหม่มากพี่น้องลมขัดมาใบใหม่คิวแม่

อนนนจะกินหมาบ่จับน้องลูกเด้อบ่จับน้องเด้อน้องเจ็บไดอืมจะกอดจะกอดให้ลูกจับแน่ลูกจับเลยจะนั่ล้างมือให้ลูกนี่น้องหมางูแล้วเนี่ยอยากอุ้มไม่จะอุ้มจะอุ้มได้ลูกไะจะอุ้มไม่ได้เลยลูกเออมันได้ลูกมันได้อุ้มไม่ได้ ไพานอนตอนอนอุ้มมาได้ลูกเด้อต่นองหลุดมือได้ลูกเด้อเดกลินเนาะเสีกอินกด็กเออบหมักสีนี่พี่น้องมีกรบกนล็มีหมักหน่อย่ะเน่ยจกิเไม่ได้ลูกเหแรงแสาวมิงกำลังถูบ้านเ้ยพี่น้อเอาจะเลื่อมๆเลยนะสาวมิง ส่วนน้องสาวเอาน้องอนนน้องสาวนน้องอนนนคนน่ารักบุหรุถูจักหอบเลยเอาสองหอบเลยเด้อถูสองหอบ,อหอบเอากำงามเลยปลาจะมามะเมล่ย ให้น้องไพ่พันมาจัดการให้พี่น้องเลยนอ,อนอน,นอนลูกนอนจ๋าบึงแม่ไปซอยแม่ไป ถูหอบสองพี่น้องหอบที่สองเลยเจ้าใส่นำ้ำยาบปะอ,อ,อ๋อนำนำเปล่าเน,ะนาะน้ำละลายเนาะอ๋อตะบิดใส่น้ำยาแล้วหอบที่สองถูน้ำละลายพี่น้องถ <c oughs> ูเ,าเอา้หยมดเด้อน้ำยาเด้อยันหมื่นได้เวลาหย่างนะนะ ถเฮือนแล้วเลยพี่น้องมากวาดทางนอกต่อไปลมเห็นไหมเนาะกวาดมือเศร้ามือแรงกันมากคือเก่าพี่น้องเวลาลมมากก็มานําใไไหมเพราะว่าย่านนี่เป็นย่าใบไม้หล่นอยู่เลยพี่น้องเอากวาดนี่แล้วไปกวาดหน้าห้องเขาต่อได้ไปกวาดหน้าห้องพักเขาต่อน้องสาวชิเม like ื่อวันนี้ได้พี่น้องแต่เป็นนาชีตอน่บยๆจะเอาไปสงฆ์ นั่งขี่รถบ้านเราเองวะละเรือจะขี่รถบางเพนอ๋อรถแต่ไดนมาไวกันเมื่อน้อจะไปส่งน้องเดี๋ยวไอชงจะขึ้นรถพล่อจะกลับมาซอยกันพี่น้องเลยกดซอยกันเราจะไปเททางหลังด้วยบอลถอดบอลไอจุยขี่ยางดัดเนาะเกิดได้สมิงแล้วแล้วเบาทางในทางนอก แล้้้วไดจาทางในแล้วเราได้ฝึกหลองเด้อสามิงทำความสะอาดแต่การยังด้านนอกยังอีกน้อยหนึ่งนะสิบิงเนาะเอ๊ะซอยกันไปเนาะอันขี้ดินเจ้ากะเอากวาดไปตักไปทิมกันนะดินตักไวทิมไม่ได้เลยจริมบ่มีขี้ฝุ่นเวลาลมมีขี้ฝุ่นมัพัดเข้าเไปอนอันอันนี้ฮะขวดกับไม้ขี้เข้าย่างนี้ยำลมเนี่ยใหม่ไ่แห้งแมน อ้าพี่น้องคลิปนี้กกจะได้ขอลาไปก่อนเลยเพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใ,ใจพี่น้องขอฝากช่องน้องอนนรัชนนเดอเพี่น้องเลยหละกกาที่สำคัญพี่น้องฝากเพี่น้องสองน้องคอนสวรรค์เคาส,สามสองน้องสาวพี่น้องน้องคอนสวรรค์เคสา,า,า,ามฝากไปติดตามน้องกันเดอพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้น้องสาวบวกกูงให้ได้เพี่น้องสบายดีดดพี่น้องน้องนันน้องอ่ะ Bye, ung, สวัสดีครับลุงป่าอยู่ดีมีแหงนะคะบ๊ายบาย